คำลาไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ ที่หลุดออกจากปาก เมื่อถึงเวลาต้องจากกัน แต่เป็นบทส่งท้ายที่เปี่ยมด้วยความหมายและความรู้สึกลึกซึ้ง ในชีวิตนี้เราต้องเจอคำลามากมาย จากคนรัก จากเพื่อน จากครอบครัว หรือแม้แต่คำลาที่เรายังไม่ได้พูดออกไป คำลานั้นมีพลังที่สามารถรักษาหรือทำร้ายใจคนที่เหลืออยู่ได้อย่างมากมาย คำลาที่แท้จริงคืออะไร คำลาจากใจคือคำพูดด้วยความจริงใจ เต็มเปี่ยมด้วยความรัก ความเมตตา และการยอมรับ ไม่ใช่แค่คำว่าลาก่อน หรือขอโทษ คำลาที่ดีคือคำลาที่ให้กำลังใจ ไม่ใช่คำที่ทำให้ใจเจ็บปวด หรือคำที่ทิ้งความเสียใจไว้เบื้องหลัง คำลากับความสัมพันธ์ในชีวิต ในความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ คำลามีบทบาทสำคัญมาก มันคือบทสรุปของเรื่องราวที่เคยมีร่วมกัน กับครอบครัว คำลาอาจเป็นการบอกขอบคุณและขอโทษที่ไม่ได้พูดมาก่อน กับเพื่อน คำลาอาจเป็นการให้กำลังใจและการส่งต่อความหวัง กับคนรัก คำลาอาจเป็นบทเรียนที่ทำให้เข้าใจถึงความรักที่แท้จริงและการปล่อยวาง คำลาที่ไม่เคยพูดและผลกระทบ หลายครั้งที่เราละเลยที่จะพูดคำลาอย่างจริงใจ ผลลัพธ์คือความเสียใจ ความเจ็บปวด หรือความรู้สึกว่าทุกอย่างยังไม่จบ คำลาที่ค้างคาทำให้จิตใจไม่สงบ และบางครั้งกลายเป็นบาดแผลที่ลึกกว่าแผลกาย การเตรียมใจรับคำลา ธรรมะและมุมมองทางใจ ธรรมะสอนให้เราเข้าใจว่า ความไม่เที่ยงคือธรรมชาติของชีวิต ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป การเตรียมใจรับคำลาอย่างสงบ คือการเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และเห็นคุณค่าของช่วงเวลาที่มี วิธีพูดคำลาอย่างลึกซึ้งและมีความหมาย พูดด้วยความจริงใจ แสดงความขอบคุณสำหรับสิ่งที่เคยมีร่วมกัน บอกลาอย่างมีเมตตาและไม่โกรธเคือง ส่งต่อความหวังและกำลังใจให้กันและกัน คำลาไม่มีวันหมดอายุ แม้คนจากไปแล้ว คำลาที่พูดจากใจยังคงอยู่ในใจของคนที่เหลืออยู่ คำลาเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ของความรักและความสงบที่เติบโตในจิตใจเราเสมอ ชีวิตและคำลาเป็นสิ่งที่ผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง อย่ารอจนถึงวันสุดท้ายถึงจะพูดคำลา เพราะคำลาที่พูดวันนี้อาจเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้ตลอดไป